เฉลิมพระชนมพรรษาพระพันปี น้อมเกสีรวมดวงใจไทยทั้งผอง ทรงเกื้อหนุนการุณราชชาติเรืองรอง 12 สิงหาคมก้มอัญชลี ดังประทีปส่องสว่างนำทางสุข ขจัดทุกข์ปวงประชาเกษมศรี น้ำพระทัยล้นฟ้าสดุดี พระพันปีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพลตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนง ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 พร้อมคณะ